ธมนต์มาเจริญจิตภาวนา
มาพบกับนิชาหลานย่าชีนะคะวันนี้
มากล่าวสัมโมทนียกถาให้แก่ญาติโยมสาธุชนทุกๆคนอาตมาภาพจึงขอเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์
มา พามาไหว้พระนะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะเนี่ย วันนี้พามาไหว้พระนะคะ กลับจากมา กลับจากหาหมอนะคะ แล้วก็มาไหว้พระค่ะ
เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคม
ขอให้หายเจ็บหายป่วยไวๆค่ะ
เจ้าวาดวัดไตรมิตรพิทยารามและมวลหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลมีพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิโสพล
วันนี้พาเอฟ ซี มาไหว้พระนะคะวันนี้
เจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระรามหลวงชั้นโท แห่งเดียวในภาคอีสานแห่งนี้พระเดชพระคุณยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร
เอาลูกเท่านะ
เจ้าคุณอาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูปขออำนวยอวยพรให้ญาติโยม
หึ ไม่ไหวพุ่นก็ได้
ทุกๆคน ที่มีศรัทธาหนักแน่นที่มีศรัทธาเป็นอจลศรัทธาศรัทธาที่เลื่อมใสไม่สั่นคลอนจากทำใจจากตั้งใจจากปฏิบัติดังคำที่อาตมาภาพได้ พูดไว้ฝากญาติโยมว่าถ้าญาติโยมคิดได้ในวันนี้ว่าถ้าเรามีศรัทธาหนักแน่นมั่นคงในพระพุทธศาสนา
วันนี้พามาเอาบุญนะคะ
ปฏิบัติเหมือนบรรพบุรุษที่ผ่านมา ในอนาคต
วันนี้พามาขอพร หลวงปู่องค์แสนนะคะ วันนี้ นิชา นิชา ตัวป่วนอาชีก็ได้ของเล่นนี่อาชี อืม นี่นะคะ วันนี้พามาทำบุญ นี่นะคะ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครจึงได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพ
ฝากกดไลค์กดติดตามนิชาหลานย่าอาชีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ